ถ้าเป็นไม่ได้
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ ทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งและตอนนี้ผมนั่งอยู่บนรถ Toyota Fortuner นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะนำรถส่งให้ลูกค้านะครับ แต่ตอนนี้นะครับก่อนที่จะนำมาส่งลูกค้านะครับ เราทำอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับอาจารย์ยงนะครับมิสเตอร์ยงนะครับดรยงนะครับสวัสดีครับดรยง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ครับ ก็ขับทดสอบครับเอารถมาขับทดสอบหลังจากแก้ไขเสร็จเรียบร้อยครับ
นะครับ
เพื่อจะดู ค่าต่างๆนะครับ ใช้สแกนเนอร์จับค่าสดดูค่าต่างๆ ในขณะที่รถทำงาน ว่ามีอะไรผิดปกติไหมอย่างนี้มีนะครับเนี่ยเสียงแปลกๆ อะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวต้องกลับไปแก้
ต้องกลับไปแก้
ต้องกลับไปแก้ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็ ก่อนที่จะส่งรถทุกคัน
สอบรายละเอียดก่อนส่งลูกค้าใช่ครับ
นะครับ เราต้อง test แบบนี้ทุกคันเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแค่มาขับเฉยๆนะครับ เรามานี่ครับผมมากับอาจารย์แซมด้วยนะครับเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอาจารย์แซมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ครับอาจารย์แซมสุดหล่อนะครับของเรานะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังดูค่าสดสแกนเนอร์อยู่
ครับ
ออกมา
ครับตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่กับอาจารย์แซมนะครับ ตอนนี้อาจารย์แซมกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ดูค่าสดสแกนเนอร์ครับ
ค่าสดมันคืออะไรอาจารย์แซม
ก็ดูค่าแรงดันในระหว่างวิ่งกับเดินเบาครับผม ก็ดูเปรียบเทียบว่าแรงดันปกติไหม boost เทอร์โบมาปกติไหม
นะครับรถทุกคันเราต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ต้องวิ่ง test
คอม
นะครับ แล้วไอตัวสแกนเนอร์ตัวนี้มันเหมือนกับแท็บเล็ตเนี่ยเราจะดูคลิปได้ไหม
ฮะ
ได้ครับได้
ได้ดิดูได้อยากดูดูได้เดี๋ยวเปิดให้ดู
ได้ครับ
เนี่ย
ได้ครับ
อยากดูไหม
เอ๊ะเราเปิดมาอู้แล้ว
เออโอ้
นะครับ
ได้อยู่นะ
ครับ
เดี๋ยวมาหาอาจารย์ยง
ครับ
อาจารย์ยง
ครับ
ครับรถเนี่ยใน Toyota Fortuner เนี่ยปัญหาที่เราเจอแบบบ่อยๆเนี่ยมันคืออะไร
ในรุ่นที่มี VN เทอร์โบก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครีบ VN ติดนะครับมอเตอร์เทอร์โบเสีย
อือฮึ
นะครับทำให้ boost ไม่ขึ้นวิ่งไม่ออกควันดำนะครับ แล้วก็เสียงเคกในหัวฉีด ก็จะมีอยู่เจออยู่ประจำนะครับ
ครับอันนี้ก็คือรวมถึงในเรื่องของควันดำด้วย
ส่วนอย่างอื่น ถูกต้องครับควันดำเสียงหัวฉีดผิดปกติอะไรพวกนี้ครับ
นะครับ นะครับ
ประมาณนั้นครับ
เรามาหาอาจารย์แซมต่ออาจารย์แซม
ครับผม
นะครับอาจารย์แซมตอนนี้อาจารย์แซมดูในเรื่องของหัวฉีดทั้งระบบเลยของใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ใช่ครับดูค่าหัวฉีดครับ
นะครับ รถที่มีปัญหาหัวฉีดหนักๆเลยเนี่ยไอ้หัวฉีดมันซ่อมได้ไหม
หัวฉีดซ่อมได้นะครับเป็นบางเคสนะครับถ้าเคส อะไรนะถ้าไม่หนักมากก็ซ่อมได้ครับผม
ครับแต่ส่วนมากที่มาถึงเรานี่ เป็นไงฮะสภาพ
ก็ มาก็อาการหนักมาเลยครับใช่มีแต่อาการหนัก
หนักๆเลย นะครับเดี๋ยวผมว่าฝากเรื่องนี้นิดนึงสแกนเนอร์นะครับไอ้ค่าหัวฉีดที่ดีที่สุดเนี่ยมันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับไหนผม
ค่าหัวฉีดที่ดีที่สุดก็ต้องเป็นอยู่ที่ช่วงศูนย์นะครับ -0ประมาณนี้ครับก็อย่างนี้ถือว่าโอเคครับก็มีบวกหนึ่งนิดหน่อยก็
ช่วงศูนย์
ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับ
นะครับ
อันนี้มันดูกำลังตอนรถวิ่งอยู่ครับจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องครับถ้าค่าหัวฉีดต้องดูตอนรถเดินเบา
ตอนรถเดินเบานะครับอาจารย์ยงมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ครับก็ ตอนนี้ก็ไม่มีครับไม่มีตอนนี้ไม่มีอะไรครับก็ฝาก
นะครับ กับข้าวที่อู่อร่อยไหม
เฮ้ยอร่อยครับอร่อย
เฮฮาอันนี้เฮฮาภาษาช่างนะ
ใช่ปะเนี่ย <laughs> เกี่ยวกับรถตรงไหน
เกี่ยวกับรถตรงไหนนะครับถ้าเกิดเราอิ่มรถก็จะวิ่งดี
<laughs> ครับ อ๋อถูกต้องครับโอเคอันนี้ได้อันนี้ได้มุกนี้ได้ครับมุกนี้ได้เพราะว่าถ้ากับข้าวไม่อร่อยก็กินข้าวไม่อิ่ม
อันนี้ได้นะอันนี้ได้ นะครับ เฮฮาไม่อิ่ม
กินข้าวไม่อิ่มอารมณ์ก็ไม่ดีก็ทำรถได้ไม่ดีอันนี้จริงครับได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้
อารมณ์ก็ไม่ดี อันนี้ได้นะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับ
ครับ
รถยนต์นะครับจริงๆแล้วรถเนี่ยการแก้ปัญหาเนี่ยมัน
ครับ
มีไม่เยอะแต่บางที detail นะครับบางทีรถเจ้าของรถเองอาจจะมองไม่เห็นนะครับอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยรถมีอาการแบบนี้ก็ไปปรับแต่งนู่นนี่นั่น
ครับรายละเอียด ครับ
นะครับกลายเป็นว่ารถเสียหายมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
นะครับตอนนี้ก็ อย่างเช่นรถ Fortuner คันนี้ก็ มีการปรับแต่งมาหลายรอบแล้วนะครับเราก็ยัง
เยอะ
พยายามที่จะต้องดูแลให้ดีที่สุด
แล้วกลับมาสภาพเดิมครับ
กลับมาสภาพเดิมนะครับรถคันนี้กี่รอบแล้วครับ
กลับมาสภาพเดิมไม่ได้ โอ้หลายรอบเลยครับนาน
นับไม่ได้เลย
หลายรอบครับ4-5 รอบแล้วมั้ง 4-5 รอบแล้วมั้งครับที่มาทำกับเรา
4-5 รอบแล้ว
ครับแต่ว่าก็คือก็แก้เป็นตามอาการไปครับเนื่องด้วยรถ
นะครับคือ
ถูก แก้ไขโดยช่างที่ไม่มีประสบการณ์บางส่วนนะครับหลายหลายหลายอู่มาก็เลยทำให้ มันเอากลับสภาพเดิมลำบาก กลับสภาพเดิมลำบากเพราะว่าที่เราในที่ใหญ่ยนต์เนี่ยเราจะเน้นทำรถ standard
ครับ
ไม่เน้นแต่งนะครับไม่เน้นแต่งเพราะฉะนั้นเราจะไม่แนะนำให้ลูกค้าไม่ใช่แบบรถวิ่งไม่ออกก็ไป
ครับ
remap เพื่อให้รถมันวิ่งเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับจริงๆมันต้องเอาไปให้มันอยู่สภาพเดิมเพราะรถที่ออกมาจาก
ผมว่าจะพูดอยู่พอดี
เต็นท์จากไม่ใช่จากเต็นท์จากศูนย์เนี่ยป้ายแดงรถเขาวิ่งดีอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ผิดปกติมันก็ต้องวิ่งดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ารถสู่
ครับ
standard เนี่ยมันง่ายกว่ามันซ่อมง่ายกว่า แล้วมันจบง่ายกว่าครับในการที่คุณเอาไปรถไป remap ด้วยเหตุผลที่ว่า จะให้รถมันวิ่งแรงเหมือนตอนออกป้ายแดงมาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็นวิธีแก้ไขที่ผิด ไม่ถูกต้องนะครับมันทำให้ ช่างที่เขาทำต่อไปเนี่ยบางทีหลงทางลูกค้าบางคนไป remap มาแล้วควันดำ กว่าจะพูดกับเราได้ว่าไป remap มานะ ก็ให้เราเล่นไปแล้วครึ่งวันเราก็งงอยู่ว่าทำไมรถคันนี้หัวฉีดก็ปกติทุกอย่างค่าทุกอย่างปกติหมดเลยแต่ทำไมเอ๊ะทำไมควันออกเป็นลูกๆเลย
ครับ
สุดท้ายถึงบางอ้อลูกค้าไปบอกว่าผมไป remap มาเพราะรถมันวิ่งไม่ออก ผมบอกอ้าวถ้างั้นถ้าไม่พูดตั้งแต่เช้าพูดตั้งแต่เช้ามันก็จบไปนานแล้วได้กลับบ้านแล้ว วันนี้ก็จะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
สำคัญเลยครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่นิยมรถแต่งนะครับคือ ถ้าใช้รถ ทั่วๆไป standard ทั่วๆไปเนี่ยให้กลับสู่สภาพเดิมดีที่สุดไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องอะไรมันไม่ต้องไปคิดว่าจะไปใส่คันเร่งไฟฟ้าเพื่อให้มันเร่งเร็วขึ้นตอบสนองดีขึ้น
ครับ
หรือไป remap เพื่อให้มัน อัตราเร่งมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆถ้ารถ standard เดิมๆท่านก็รู้อยู่แล้วถ้าท่านเป็นคนขับป้ายแดงมาตั้งแต่ต้นท่านจะรู้เลยว่ารถคันนี้ มันผิดมือไปขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปทำแบบนั้นมันทำให้การเอากลับสู่สภาพเดิมมันยากลำบากยิ่งขึ้น นะประมาณนั้นครับ
พี่ครับจริงๆเราก็ไม่ได้ว่านะว่า
ครับ
remap ไม่ดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ดีแต่ว่าคุณต้องทำให้มัน
นะครับไม่ได้ใช่ไม่ใช่นะฮะ
standard ก่อน
แต่รถต้องเป็น standard ก่อนนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยการยกกราฟเนาะลง detail เรื่องนิดนึง
ใช่ให้มันดี ใช่มันจะง่าย
การยกกราฟการทำอะไรเราจะรู้นะครับแล้วก็จะตรวจสอบได้ง่ายขึ้น
ใช่ ใช่
และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ
ครับ
เจ้าของรถนะครับช่วยให้ข้อมูลที่ชัดเจน
ต้องถูกต้องเลยไม่ต้องปิดบังไม่ต้องปิดบังไม่ต้องอายช่าง
นะครับ ไม่ต้องปิดบังเลยนะครับไม่ต้องอาย
ไปทำมากี่อู่แล้วไม่จบพูดมาเลยตรงๆเลยครับ
นะครับ
ผมทำนู่นมาแล้วทำนี่มาแล้วไม่จบช่างทำแบบนู้นแบบนี้มาแล้วไม่จบเราจะได้ไปถูกทาง ไม่ใช่แบบเรา
เพื่อประหยัดเวลา
ถ้าเราลื้อไม่เห็นท่านก็ไม่รับว่าทำมาแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ครับทำให้เราเสียเวลา
อันนี้เจอบ่อย
ทั้งเราถูกต้องครับ
อันนี้เจอบ่อยนะ
เพราะว่าบอกเลยครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งเนี่ยเป็นที่ท้ายๆที่ลูกค้านึกถึง ส่วนใหญ่ท่านจะทำใกล้บ้านมาก่อนทำแล้วก็ไม่จบไม่จบปุ๊บก็หาที่อื่นแล้วที่มันคิดว่าที่จะจบแต่วันนี้คือพอท่านมาที่เราเป็นที่สองที่สามเนี่ยหรือที่ท้ายๆเนี่ยมันเละมาแล้วไงครับแล้วท่านไม่บอกความจริงกับเราเนี่ยมันทำให้เราทำงานลำบาก แล้วท่านเดินทางมาบางท่านเดินมาทางมาไกลครับ300-400 กิโลเพื่อมาหาเราแล้วก็กว่าจะเสร็จจะเย็น
ใช่
จะเข้าใจจะถึงบางอ้อก็นู่นอ่ะปาเข้าไปเย็นๆกว่าจะเริ่มแก้ไขจริงๆอาการหลักจริงๆก็นู่นแหละครับ 3-4 โมงเย็นเสร็จก็ 3-4 ทุ่มใช่บางท่านก็ต้องนอนค้างอะไรเงี้ยหลายๆท่านเป็นอย่างนี้ครับ
ไม่ได้กลับบ้านเลย ครับ
คือไม่ต้องอายช่างครับผมพูดไปตรงๆเลย
บอกเลย
ใช่ครับช่างเขาไม่คิดค่าแรงเพิ่มหรอกครับถ้าท่านทำมาแล้ว
นะครับ นะครับ
นะครับเพราะบางทีมันจะได้จะเข้า
จะได้ ประหยัดเวลาด้วย
ถูกต้องครับ
ประหยัดตังค์ด้วย
วินิจฉัยได้ถูกต้องแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าไม่ต้องทำเละเทะทำไป ออกทะเลไปเรื่อย
อ่าฮะ
ประมาณนั้นครับบอกเลยครับบอกมาเลยครับทำอะไรมาแล้วครับ
แต่ ครับ
ง่าย
ครับครับจริงๆช่างพูดถึงเอาเรามาอวยช่างเรานิดนึง
ครับ ครับ
จริงๆช่างเราเก่งนะ
เก่งครับ
เก่งนะ
เก่ง
เอาแค่เอาเท้าแตะคันเร่งนี่รู้เลยนะว่ารถ map ไม่ map มาเนี่ย
รู้ครับ
คือบอกได้หมดเลยแต่คราวนี้เนี่ยเราเหมือนกับว่าเราต้องการคำยืนยันจากเจ้าของรถ
ใช่ ต้อง
นะครับ
ต้องครับท่านต้องบอกเราจริงๆบอกความจริงกับเราว่าทำอะไรมาแล้ว
อ่า ครับ
remap มาแล้วอุด EGR มาแล้ว
อ่า
ใส่คันเร่งไฟฟ้ามาแล้วใส่กล่องดารางมาแล้ว บางถ้าไม่บอกความจริงมันวินิจฉัยลำบากถึงเราจะรู้โอเครถคันนี้ปุ๊บเหยียบคันเร่งไปปุ๊บเนี่ยผิดหูผิดตาแล้วไม่ใช่รถ
อ่า ครับ
standard แล้วแต่ลูกค้าไม่พูด ความจริงเราก็ไม่รู้เราจะต้องยังไงเราจะไปคาดคั้นให้ลูกค้าพูดมันก็ไม่ใช่จนกว่าเราจะไปค้นที่เก๊ะเจอกล่องดารางอ้าวนี่ไงพี่ใส่ดารางมาควันมันก็ดำสิครับเครื่องมันก็เขกสิครับเพราะว่าคุณจูนไป
ไอ้ผมไม่รู้มันคือกล่องอะไร
เห็นไหม ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆฮะจริงๆบอกผมคือเราไม่ได้คาดคั้นเอาอะไรหรอกครับก็คืออยากจะรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรต่อเราจะได้วินิจฉัยถูกว่าโอเคทำไมค่าแรงดันมันผิดมันเพี้ยนไปขนาดนี้
อ่า อ่า
รถ standard เดิมๆมันไม่ใช่แบบนี้เพราะว่าทุกคันเนี่ยเราถามว่าเรารู้ไหมว่าค่าแรงดันเพี้ยนค่าอะไรต่างๆมันเพี้ยนไปทุกคันที่เราขับเนี่ยเราจะจับสแกนเนอร์ดูอย่างนี้ตลอดทุกคันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะจำได้เลยว่ารถ
ครับ
รถรุ่นนี้คันนี้ประมาณนี้ปีนี้เนี่ย standard ค่า standard ค่า Data ที่อยู่บนจอเนี่ยมันประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้ามันผิดเพี้ยนไปจากนี้ผิดปกติมันผิดปกติมาจากอะไรจากการดัดแปลงหรือจากการเสียหายของเครื่องยนต์หรือเกิดจากการเสียหายของเซ็นเซอร์พวกนี้มันต้องวิเคราะห์กันต่อไป
อ่าฮะ
ถ้าท่านไม่พูดความจริงถ้าเกิดสมมติค่าแรงดันเพี้ยนเนี่ยเราก็ถ้าเกิดท่านไม่บอกว่าไปใส่ดันรางมาเราก็ต้องตีว่าแรงดันที่รางผิดปกติ
อ่า
คราวนี้ก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนรางเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนหัวฉีดเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไป
เสียตังค์เพิ่มว่างั้น
ถูกต้องครับนั่นแหละครับ สำคัญอยู่นั้น
แต่ถ้าบอกสักก็จบ
ถูกต้องนั่นแหละ
นะครับเราก็ได้ดูแลได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นประหยัดเวลามากขึ้นด้วย
ใช่ ใช่นะครับ
นะครับแต่บางทีก็ต้องเห็นใจนิดนึงนะบางลูกค้าบางท่านไม่ได้ใช้รถป้ายแดงมา
ไม่รู้
ไปซื้อมือสองมา
ใช่ไม่รู้อันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจ
ไปซื้อมือสองมาแต่ก็บางท่านก็บอกแต่บางท่านก็ลืมบอก
อ่า
กลัวกลัวเอ๊ะ
เออใช่
บอกไปแล้ว เดี๋ยวมันจะค่าแรงขึ้นไหมอ่ะมันจะแพงไหมตรวจสอบไอ้รถเราติดมันนู่นมานี่
อ่า <laughs> อ่า
คือเอาง่ายๆว่ากลัวเสียตังค์เพิ่มนั่นเอง
กลัวเสียตังค์เออ
กลัวเสียตังค์เพิ่มจริงๆแล้วเราไม่ได้คิดนะ
ใช่ ไม่คิดทำไมครับ
เราไม่ได้คิดราคาเพิ่มเลยแต่เพียงแต่ว่าเราอยากจะทำยังไงที่ให้ประหยัดเวลามากที่สุดเท่านั้นเอง
ต้อง
นะครับก็
ต้องครับ
ฝากถึงสมาชิกเลยนะครับที่จะนำรถเข้ามาเลยบอกนิดนึง
ฝากฝากฝาก ครับ ครับ
รถไปทำอะไรมาบ้างอะไรมาบ้างนะครับ
อะไรครับพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เราจะได้
ครับ
รู้แล้วก็แก้ไขได้ตรงจุดและเร็วขึ้น
ใช่ ต้องครับถูกต้อง
นะครับวันนี้ก็
ครับ อ่า
จับค่าสด test กันเจอปัญหาเรียบร้อยเดี๋ยวกลับไปแก้ไขกันใหม่ใน Fortuner
ครับ เจอปัญหาละเดี๋ยวกลับไปแก้ มีอยู่นิดนึงฮะเสียงผิดปกติจากเครื่องยนต์นิดนึงเดี๋ยวเราก็ไปแก้ไขแล้วก็ขับทดสอบอีกรอบหนึ่งถ้าไม่มีเสียงนั้นก็จบแล้วเพราะว่าทุกอย่างตอนนี้ค่าโอเคแล้ว
ยังเหลืออีกนิดเดียว ก็จบ ส่งรถกลับบ้านได้แล้ว
อัตราเร่งดีทุกอย่างดีหมด
โอเค
ครับโอเคนะครับ
นะครับช่างแซมครับ
ครับ
มาถึงช่างแซมช่างแซมนั่งเงียบเลยอะ
เรานั่งฟังไงเราก็ฟังเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นผู้ฟังที่ดี
นั่งฟัง นะครับ จริงๆจริงๆช่างแซมเป็นช่างคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะรู้ detail รถ remap ไม่ remap ค่าหัวฉีดนี้ช่างแซมนี่จะค่อนข้างไวนะครับเพราะว่าช่างแซมจะถือสแกนเนอร์จับก่อนเลย อะไรก็แล้วแต่ครับดีเซลมาปุ๊บเสียบสแกนเนอร์โชว์ก่อนเลย
อ่า
นะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ใหญ่ยนต์เรามีในเรื่องของอุปกรณ์มีในเรื่องของความพร้อมนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับสามารถที่จะวิเคราะห์งานได้เร็วขึ้นนะครับเพื่อกระชับเวลาให้ท่านสมาชิกที่นำรถเข้ามาซ่อมมาดูแลที่สยยนต์จูนนิ่งนะครับได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆนะครับในการ test รถนะครับในการที่การปรับแต่งการแก้ไขต่างๆของรถยนต์นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันครับ